กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี้เราก็มาต่อกันในเกม Resident Evil 7 นะครับ ในโหมด DLC นะ วันนี้ผมจะมาเล่นในส่วนของ End of Zoe นะครับ ก็ที่หายไปนานนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ ที่เข้ามานะครับช่วงตอนเปิดเทอมเนาะ โอเค ตอนนี้ก็มีเวลาว่างแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับผม ไป เกมไปเลย เอาขอแบบ easy ก่อนแล้วกัน ไป ที่ไหน อ๋อ แฟลช แบ็ก
I had to use one of them.
โอเค
There's only one left.
ดีด
It's fine.
เรียบร้อย
It was foolish thinking I could escape.
I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
โซอี้งอน โซอี้งอนครับ เราไม่ได้ฉีดให้โซอี้ เราฉีดมีอา อุ้ย เฮ้ย อะไรอะ โซอี้ หลัง
No! Evie, please!
เฮ้ย โดนอะไรอะ อ้าว เรียบร้อย กลายเป็นน้ำแข็ง หรือหินวะ โอเค เฮ้ย ใคร เนี่ย
Casualty here. Hey, I think she was
What the hell are you boys up to?
อ๋อ พวกอเมร่าปะ
That's her, all right. Zoe Baker. She's still breathing.
เธอกำลังหายใจอยู่
Call in HQ.
Did you say Zoe?
Sir, do you live here?
ไม่ตายเหรอ
What the hell's wrong with her?
We're here to help. So everything.
What in God's name have you done?
Sir.
เอา
Whoa.
ต่อยเลยเอา
Stop! Stop!
What?
Oh my goodness, Zoe.
ฮะ ใครวะเนี่ย
What the hell do they do to you?
ใครพูดอยู่วะ What the heck เดี๋ยวเรามาติดตามกันไปนะครับ โอ้โห ร่างเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย
Listen to me. We're here to help.
No,
ขำไอสัตว์ ขำ
I don't believe you, boy.
ฉันไม่อยากเชื่อนายเลยเพื่อน
Tell me, what kind of help comes in a helicopter gunship?
เฮ้ย ลุงหนวดเท่มาก
You don't know what you're talking about. You don't get it.
You think I don't know who you people are? With all these monsters running around here. Tell me, where'd they come from?
It's not what you think. You don't understand!
Well, I don't understand. You see that girl back there?
เอาละชักมีด
Look! That there my brother's little girl. My niece, you understand? And around here,
ลุ
family
งหัวร้อนจังเลย
is a righteous cause. And you ain't gonna kill my family.
ลุงมึงโหดมาก
Now see, that ain't something I can abide.
For fuck's sake.
For fuck's sake.
She's infected. She's dying. And we're both gonna fucking die if we don't get the fuck out of here right now.
She ain't dead yet, boy. So I figure you better do something about it. For I feed you two little friends outside.
Okay, okay. There's a cure.
You're lying to me.
เอา
I'm not lying.
โหดจังวะ
I'm not lying. We were on our way to get her treatment, and you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now.
Where?
โอ้โห ลุงมาแบบลูกโหดอะ
They took it to an old shack, not too far from here.
มาละ นี่
It's there.
หัว
I swear.
มันหัวพวกนั้นนี่ ไปเก็บมาจากไหนวะ นี่ไม่รู้นะฮะ ไม่อ่านนะแปลไม่ออก
We're gonna fix this, Zoe.
อีก
You're my family.
เป็นครอบครัวเดียวกัน Your family น่าจะเป็นคนรู้จัก คนใกล้ชิดของโซอี้หรือเปล่านะ เฮ้ย มีนี่ แล้วก็มีกล่อง โอ้อ๋อ ให้เหรียญมาเหมือน คริสเลยอะ แต่ไม่รู้ว่า ใช้ยังไงนะครับ โอเค มี save ด้วย อ่ะ save ก่อน ว้าว มันตรงไหนวะเนี่ย เอ๊ะทำไมผมรู้สึก มัน กระตุกแปลกๆนะ สักครู่นะครับ โอ้โห มันซัด very high very high ขอปรับลงหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ เอา medium medium เถอะ ขอ โอ้ไม่มี medium ด้วย โอเค low ก็ได้วะ TAA ขอแบบ medium นะ นะจ๊ะ โอเคมาละ น่าจะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห คอมจะไปแล้ว What อุ้ย เมื่อกี้มันหนอนเหรอ เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอะ Can be combined with สารเคมี เพื่อสร้างยา healing อ๋อ โอเค มันเอาไว้ heal นี่เอง What เสียงอะไรวะ อย่าพึ่งดี เพื่อนเอ้ย เจอหนอนด้วย ยังไม่มี อุ๊ย
All right, you moldy motherfucker.
เฮ้ย
Oh, I can take you fuckers with my bare hands.
มือเปล่าเลย เหรอ เอาวะ เอาวะ เอาวะดิ โอ้โห โอ้โห ต่อย โอ้นี่มันหัวขาวบัญชาเมฆ คนนี้มันสาย hardcore ว่ะ ไม่ต้องมีอาวุธก็ใช้ได้ เย็ดเข้ โหดเกิน มีรถ ไหนไหน มานี่ มานี่ ปัดเข้าไป นี่ โอ้โห ต่อยได้ด้วยเหรอวะ แค่คนไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย โหตั้งการดตั้งการดครับ 1 2เรียนมวยไทยมา เข้าได้ไหม ไม่ได้ ยัง ยังอีกเหรอ บอกเลยว่าอย่ามีเรื่องกับเขานะฮะชายคนนี้ ต่อยต่อย ต่อย <laughs> ลุง มึงเป็นใครวะเนี่ย มึงเป็นคนเหล็กวะเนี่ย ทำไมมึง ลุงแม่งโหดจัด What มันเป็น ตะขาบ ตะขาบที่เอาไว้ฮิวได้ แล้วนี่อะไรครับเนี่ย เหมือนเป็น ตุ๊กตาหุ่นเชิดอะไรประมาณนั้น What the heck ลุงมึงเป็นใครกันแน่เนี่ย What the heck เฮ้ย เงาอะไรวะ อ๋อ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะฮะ เฮ้ย อะไรอะ
What the?
เฮ้ย
Yeah.
อ้าว ละลาย เคียวออฟ อุ้ย
Jesus Christ.
ทำไมมันกระตุกหนักจังวะ Give Zoe medicine อ๋อ ต้องไปให้โซอี้เหรอ มาเลย มา จะบิ้วไปไหน ไปแล้ว ตีมันบิ้ว มันบิ้ว บิ้วเหรอ บิ้วเหรอ มาอีกเหรอ มาอีก ก็เอาไปเลย เอาไปเลย ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ ต้องไปให้โซอี้ กูจะได้กลับดีๆไหมเนี่ย เอาลงเฉย What the heck เอาไฟไหม้
No. No, no, no.
ไอ้เหี้ยไฟไหม้ ไอ้สัตว์ เดี๋ยว ไฟไหม้ได้ไง โซอี้
Zoe!
โซอี้ โซอี้ โห รอดได้ไงวะ
All right, now
ร่างเป็นน้ำแข็ง
just let it work.
ได้ไงวะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนหายใจ อ้าว วิ่งไปแล้วครับ อ้า ว
God damn it! Why ain't it working?
มันไม่ได้ผลงั้นเหรอ
It wasn't full, was it? It won't be enough.
มันไม่ พอ
She needs a full dose to heal completely.
ต้องการ ที่มันสมบูรณ์แบบกว่านี้
There's more at our base. Just untie me, and I'll take you there.
อ้าว
Please!
What base?
อุ้ย นั่นไง What the heck ลากไปแดกแล้วครับ อุ้ยเชี่ย โอ้โห
Shit. Gotta get Zoe out of here.
อะไรวะ ตัวขาดเลย Holy shit เอาเหี้ยล็อกด้วย โซอี้ไปก่อนเพื่อน เฮ้ย
No!
โอ้ New Enemy
We gotta get going.
ไอ้เหี้ย New Enemy เลย ตัวอะไรวะ อยู่ในน้ำก็ ชิบหายแล้ว โซอี้ไปทางไหนดี ลงน้ำเหรอ ไม่เอานะ
Holy God. This is some horror movie bullshit.
ลงเรือลงเรือ ไป มันไหลแล้ว แล้วมันมีไอ้ตัวนั้นอยู่ในน้ำเหรอครับ โห
All right.
เฮ้ยกูสู้มันยังไงเนี่ย
Okay. It's okay now, Zoe.
ไปทั้งที่รู้ว่ามีไอ้ตัวนั้นอยู่ในน้ำ เย็ดเย็ด เฮ้ย ใครอ่ะ ลามไปมึงอะ
God damn it all.
ตัวเหี้ยอะไรวะ ทุกคนตัวเหี้ยอะไรวะ อยู่ในมี แล้วก็ตัดจบ เท่านี้หรือ เอายัง
Soldier Boy said the meds were at some kind of base.
ว่าเราต้องไปเอายาที่ฐานมันนะ
Now where in all hell did this wall come from?
ตรงนี้มัน ถึงแล้วเหรอ
Looks like somebody left the lights on. That's good enough for me.
ประตูใหญ่มาก เหมือนกันอะไรไว้บางอย่าง <laughs> โอ้ ซูวี่แม่งกลายเป็น น้ำแข็งแล้ว แต่ยังไม่ตายนะครับ
<sighs>
รอดได้ไงวะ
Don't you worry, Zoe. Just a little further.
โอ้ยไปลุยกันต่อ วิ่งไม่ได้ด้วย ยิ่งไปเจอ New Enemy ใหม่ด้วย
That's the base, all right.
น่าจะเป็นที่นี่แหละ What the
Oh, come on. Not now, Gator.
ไอ้เข้ ไอ้เหี้ยแล้วมึงเดินลงเงี้ยเนี่ยนะ ไอ้สัตว์ ไม่ลงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็ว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 ขึ้นขึ้นขึ้นอุ้ย
Okay, you'll be safe here.
จระเข้ติดเชื้อป่ะน่ะ น่าจะติดเชื้อนะ นอนตรงนี้เหรอโอเค
Now just you wait here.
เฮ้ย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 เสียงอะไร ไอ้เคมึงใจเย็น
I'll be back with something to make you better.
ไอ้เคมึงใจเย็นนะ โอ้ โอ้ อะไรกันครับเนี่ยเซฟก่อนแล้วกัน เฮ้ยจะนิวทำไมล่ะเออ โอเค ตัดจบดีไหมวะ ขอต่อแล้วกันนะ อยากรู้อ่ะ ตอนนี้ get more medicine ลงเรือยังไม่ได้ ตูนี้ ล็อก มีของอะไรให้ไหมครับ มีไอ้เข้ในน้ำครับผม โอเค เฮ้ย Sneak up from behind เฮ้ย stealth ได้ stealth โอ้โหมี ฉีกถุงเล
Die, motherfucker.
<laughs> What the fuck อะ yeah man ให้มันได้แบบนี้ดิ เฮ้ย ไอ้ลุงนี่มันเป็นใครวะมันเก่งอย่างวะ อันนี้ stealth ไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยได้อยู่ stealth ได้ stealth ได้ stealth ได้ ฉีกถุงเล สะใจจริง ไม่ธรรมดาครับชายคนนี้ เฮ้ยอันนี้ stealth ได้ อุ้ยมึงโหดจังวะ ไม่ธรรมดา ไม่ใช่คนและไอเนี้ย โหดเกิน เสียงอะไรมัน จะไปไงอะครับพี่ ต้อง ไปไงอะ ตรงนี้ไม่มีทางไปแล้วอะ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมมีความสงสัยว่า นี่ไง โทวิ่ง อ๋อ โยนได้ โยน โอ้โห โหดจัดจริงคนเนี้ย อ่อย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  ครับ มีอะไรไหมมี save save เลยครับ ตุ๊กตุนอีกแล้วทำอะไรได้วะ อ๋อไว้เพิ่มพลังเหรอ อะไรไม่รู้นะครับ ขึ้น ลง อู้ มีของมี อันนี้ไม่ อ่าน
A paddle boat? Damn it. You boys ain't making this simple.
เป็นห้องทดลองอีกแล้ว ไอ้พวกเวรเอ้ยมึงทำอะไรกันที่นี่วะเนี่ย อ่ะโอ้โหกระตุกกระตุกโอ้โห What the fuck โอ้โหพี่เบิ้ม
You best stay back now.
เดี๋ยว ขึ้นไม่ได้ด้วยไอชิบไก่แล้วครับ ชิบไก่แล้ว กูจะสู้มันยังไงล่ะ มันต่อยแม่งเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต่อยมาแล้ว ต่อยมาแล้วต่อยมาแล้วไปแล้วครับ มันช้าอยู่มันช้าอยู่ ตรงนี้น่าจะยาก มาอีกแล้วต่อยเร็วๆ มันมาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ต่อยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยต่อย เฮ้ยเฮ้ยมันง้างมันง้าง มาเลยอุ้ย ต่อยมา1 2เฮ้ยมันง้างอีกแล้วอุ้ย ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อย ลงสักทีดิวะ มึงมีจุดอ่อนไหมเนี่ย มีจุดอ่อนไหมมึงมีจุดอ่อนไหม อ้าว
You ain't gonna bother us no more.
ล่วงแล้ว อะไรวะ ไปก่อนนะครับจะ อุ้ย มึง
What?
What the fuck อุ้ย
Come on.
อุ้ยยกการไม่ขึ้น
Just stay down.
ยกการไม่ขึ้น ยกการไม่ขึ้นครับผม เอา ไม่ไล่ What ไม่ไล่ คืออะไรครับเนี่ย มีเลือดเปื้อนหน้านิดหน่อยเป็นไร มันเก็บของแบบนี้มาชุบตัวเองได้ยังไงวะ เล็บ มันคอมไบได้นะ โอ้แดก กินอย่างนี้เลย
Not bad.
โอ้ไม่เลว มันเป็นใครวะเนี่ย โอเคครับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกัน part หน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับบ๊ายบาย เย่